สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Stallion Centaur Siam นะครับ 71 นะครับ ราคาถูกๆนะครับวันนี้ราคานี้มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ มีตำหนิอยู่บ้างนะครับผมสภาพภายนอกนะครับ โดยรวมเครื่องดีพร้อมใช้งานทางร้าน service ให้หมดแล้วนะครับผม นี่นะครับมีไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ของแต่งนิดหน่อยนะครับ ชุดสีเดิมๆนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับรอยขีดข่วนนะครับ ตรงถังมี บุบเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตามนี้เลย ไมล์อยู่ 46,000 โลนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับ พร้อมใช้งานเลย ท่อเดิมนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับผม พร้อมขี่ใช้งานนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ